akiraเวอร์ วันนี้ akira มาปล่อยพลังที่เซ็นทรัลเวสเกต harborland เมกา harborland
ฮัลโหล
มาปล่อยพลังกันนะครับสไลด์กันไปเลยค่อยหัว้ปีนป่ายกระโดดยิงปืน
โอ
ต่อเลโก้อะไรก็มีกันจัดกันไปเลยเลยครับ สไลด์กันไปเลยชู ว้าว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  ครับไปตัวไหนกันต่อดีครับป้าป้า อ้าวโอ้โหสไลด์สไลด์แล้วไปกันเลยโอ้โห ไหวไหม
โอเค
ไหวไหม
เอาเดี๋ยวระวัง
ไปแล้วคุณลูกโอ้ไม่รอคุณพ่อเลยนะครับ ไปยิงปืนยิงปืนปืนลมยิงไปปัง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  เดินทรงตัวนะครับ เดินทรงตัว อืมอะไรอยู่ข้างบนครับเนี่ย akira โอ้ว้าวไม่รู้ครับป้ามันมันคืออะไรครับโอ้โหรอลุ้นเลยครับ
เห็นยังดูในจอแล้ว ดูสิไหนอะ
ลูกบอลมันส่งขึ้นไปกันแล้วมันจะหล่นลงมาแล้วมันใกล้เต็มทีแล้วมันใกล้มันใกล้หล่นแล้วว้าว
บูม <laughs> บูมมาแล้วตกไปแล้ว
ดึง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  ดึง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 โอเค อ่าไปสนุกกันต่อเลยนะครับว้าวโอ้ส่งลูกบอลขึ้นไปเอายิงปืนลม ลมนะยิงปืนลม
ไปเลยครับไปเลย
โอ้โหอันนี้ละมันสุดยอดเลยครับ เอ้ยลากเข้าไป
อ่ะทำงานครับทำงาน <laughs> ทำงานอยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์
ลากเข้าไปห่วงยางขึ้นไป ลากขึ้นเขา สามร้อยลี้อ่ะลากขึ้นมาเลยครับ
ไปครับไป
อ่ะคุณลูก akira ไหวไหม
ไหวไหมครับไหวไหม
akira ไหวไหม ป๊าป๊าไหวไหม akira ไหวไหม เล่นกันไปร้อยรอบอันนี้นะครับ อ่ะขึ้นเขาโอ้โหเลี้ยว
ไปลุยขึ้นเขาขึ้นเขา
ขึ้นเขาต่ออีกขึ้นเขาโอ้โห เอามามา ไกลถึงแล้วมามาไกลถึงแล้วอู้อู้
ขึ้นเขาขึ้นเขา
อีอีอ่ะอ่ะ
ขึ้นเขา
อู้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 
อ่ะขึ้นเขาขึ้นเขา
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วถึงยังถึงยัง ถึงแล้วถึงถึงไหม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 ครับถึงไหมครับโอ้ถึงแล้วว่ะเตรียมตัวกันให้ดีเลยนะครับ
อ่ะ
เตรียมตัวกันให้ดีเลยนะครับเย้ บุกเตรียมอ่ะคุณพี่ช่วยหน่อยครับคุณพี่อ่า
อ่ามือจับนะครับมือจับ
คุณพี่ก็เหนื่อยกันทั้งวันนะครับอ่ะเตรียมตัวที่ทูวัน go ชิ
โอเค go
ว้าว ไปตาคุณพ่อแล้วนะคะ เป๋า โว้ สุดยอดเลยครับ เยอะ akira เวอร์เด้งดึงกันต่อ อ้าวไปไหนกันต่อครับ akira อ๋อป๊า ป๊ามาเล่นบ้านบอลกันดีกว่าครับโอ้ว้าวเอ้ยลื่นเอ้ยขึ้นไปครับมาเด็กนี่ครับอะไรเอ้าโยนโยนโอ้บ้านกระจกอุ้ยงง
Angel Wing Angel Wing เจ๊เอ๋ อยู่ไหนครับ
อะไรครับ ไปไหนแล้วครับ akira
อยู่ไหนครับ
อ้าวป๊าป๊าอยู่ไหนเอออยู่นี่ครับ เออมาปีนเขาขึ้นไปสไลด์โอ้โหสูงมากครับอันนี้ อ่ะเตรียมตัวเอ้ยสูงมากเลยทีเดียวไปยัง three two one go เย้ เอ้ามานี่ครับโอ้โหเล่นกระดานสไลด์ กระดานสไลด์เหมือนกับล่องแก่งเลยนะครับเนี่ย พี่ช่วยหน่อยครับขอบคุณครับโอ้ว้าว ไปเลยครับล้างคู่พ่อลูก ชึบ เย้ อืมเล่นต่อสักรอบไหมครับโอเคไปเลยครับ ไปเลยครับ ป๊าป๊าตามมาตามมา โอเคโอเค มาลุยลุยลุย เอาเตรียมตัวที่ทุกวันไปแล้ว เย้ บ๊ายบาย เออโอเค
เล่นต่อไหมเต้นท่าแดนเออโอ้ว้าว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 
สะใจมาก dance กันต่อเลยนะครับ akira dance อ่ะหยุดหยุดหยุดจะจะจะ
เต้นอีกเต้นอีก โอเค
จะจะ อ่ะปีนเขาต่อครับปีนเขาต่อเออ ปีนเขาต่อไปไหนครับอ๋อไม่ไหวอ่ะลง อ่ะมา เข้าฐาน มุดมุดโดดโดด โดดโดดมุดมุดวิ่งวิ่งโดดโดดมุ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 ดโดดโดด อืมจะอืมจะอืมอ่ะมาครับ โอ้ว่ะ จะหมดเวลานะครับโอ้สุดท้ายแล้วหน้านะคะขอบคุณที่รับชมนะครับ akira สตูขอบคุณครับ
ไปไหนต่อครับ เจอกันใหม่ครับ สุดท้ายแล้วครับสไลด์สุดท้ายแล้ว